วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ชีวิตคนเรามีความเกี่ยวพันกับวัด ตั้งแต่เกิดจนตาย เราใช้ที่วัดเป็นศาสนพิธี ตอนเกิดก็เกี่ยวข้องกับฤกษ์พานาที การตั้งชื่อมงคลนาม ตัดผมไพ ตัดจุก ตัดเปีย หลังจากนั้นก็เรียนหนังสือที่วัด ครบบวชก็มาบวชให้พ่อแม่ ผู้มีพระคุณที่วัด พอแต่งงานก็นิมนต์พระที่วัดทำพิธี อายุมากก็ทำบุญอายุ อายุวัฒนมงคลต่างๆ สุดท้ายหลับตาลาโลกก็ต้องพึ่งที่วัดทำพิธีกรรม เราร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย มีทรัพย์สินเงินทอง พออยู่พอกิน ทำบุญกันไป น้ำหยดทีละหยดลงภาชนะสักวันหนึ่งก็จะเต็ม เช่นกัน บุญเราค่อยๆ ทำทีละนิดทีละหน่อย ค่อยๆ สะสมทีละ 10 บาท 20 บาท บุญก็จะเป็นเสบียงเลี้ยงกายาเราไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า การทำบุญเรียกว่าการทำทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน เรียกว่าอริยทรัพย์ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ชีวิตคนเรามีความเกี่ยวพันกับวัด